สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคน นั่งลงได้ลูก วันนี้ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เราจะเรียนเทคโนโลยีกันนะครับ ในเรื่องของ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เป็นเรื่องของการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยภาษาโลโก้ เคยได้ยินไหมภาษาโลโก้ ไม่เคยได้ยิน เคยเห็นรุ่นพี่เขาเล่นหุ่นยนต์กันเปล่า นั่นแหละ มันเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ใช้สำหรับเขียนลงไปที่ตัวหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์ทำงานได้ตามภารกิจของเรา สนใจไหม ไหนใครสนใจอยากจะเขียนโปรแกรมเป็นยกมือ ดีมากเลยทุกคนอยากเรียนตั้งใจเรียนเรามาดูกันเราจะเริ่มเรียนง่ายๆก่อนเลยนะครับ ก่อนจะเรียนต้องมาดูก่อนว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร เรื่องนี้อยู่ในสาระที่ 4 เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ตามที่เคยบอกแล้วทั้งหมด 4 สาระ เทคโนโลยีนี้อยู่ในสาระที่ 4 นะครับ เราจะเรียนที่มาตรฐาน ที่ว 4.2 นะครับ นักเรียนต้องสามารถเข้าใจใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ในการแก้ปัญหาที่พบขึ้นในชีวิตประจำวันได้ นะครับแล้วก็ออกแบบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารในการเรียนรู้ รวมถึงในการทำงานในอนาคตได้ด้วย นำไปแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดต้องรู้เท่าทันและมีจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีด้วย สังเกตไหมปัจจุบันนี้เทคโนโลยีในโลกออนไลน์ มักจะมีการโพสต์อะไรต่ออะไรมากมายก่ายกองใช่เปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราต้องคำนึงถึงจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับ ตัวชี้วัดที่ครูจะวัดในเรื่องนี้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับเป็นตัวชี้วัดที่ป.6/2 ก็คือนักเรียนสามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับ เสร็จแล้วในการแก้ปัญหานั้น ถ้าเกิดพบข้อผิดพลาดนักเรียนต้องสามารถตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม แล้วก็แก้ไขมันได้ด้วย นะครับจำจุดประสงค์นี้ไว้ให้ดีจำตัวชี้วัดนี้ไว้ให้ดีนักเรียนต้องทำได้ ถ้าใครประเมินตัวเองแล้วยังไม่ได้ ก็ยกมือบอกครูเลยนะครับ จะได้มาทบทวนกัน จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนเรื่องนี้ เรียนจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนต้องสามารถทำ3เรื่องนี้ได้จำไว้ให้ดีด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยคือนักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของอัลกอริทึม ซึ่งอัลกอริทึมเราเคยเรียนมาแล้วแหละตั้งแต่ชั้นป. 4 ป. 5 นะครับที่มีการออกแบบเป็นลำดับขั้นตอนต่างๆ แต่ตอนนี้เราจะนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมนะในการออกแบบนะครับ เราจะเขียน ด้วยภาษาโลโก้ นะครับ Logo Blocks ข้อที่ 2 นักเรียนต้องสามารถสร้างโปรแกรมด้วยภาษา Logo Blocks ตามขั้นตอน ที่กำหนดให้ได้ นะครับต้องสามารถเขียนโปรแกรมได้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าทำยังไง มันไม่ได้ยากเลยนะครับสนุกด้วยซ้ำไปการเขียนโปรแกรม จุดประสงค์ข้อที่3เห็นประโยชน์ของการศึกษาโปรแกรม ภาษา Logo Blocks ตอนนี้นักเรียนอาจจะงง Logo Blocks คืออะไรโลโก้เคยได้ยินคำว่าโลโก้ไหม โลโก้หมายถึงสัญลักษณ์ออกแบบโลโก้โลโก้คือสัญลักษณ์บล็อกล่ะ บล็อกก็คือเหมือนเป็นกล่องกล่องใช่เปล่าเหมือนเป็นบล็อกบล็อกอ่ะเหมือนอิฐบล็อกอะไรพวกนั้นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรมาต่อกัน นะครับไม่ยากนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์3ข้อที่เรียนต้องเรียนรู้ นักเรียนลองดูนี้นิดนึงก่อน เคยเห็นไหมดูอันนี้ก่อน ให้ดูวิดีโอนี้นิดนึงนะครับว่านักเรียนเคยเห็นไหม จำได้ไหมว่าใคร
แก้มกับพี่มิน
พี่แก้มกับพี่มีนรุ่นพี่เราเองนะครับรุ่นพี่เราที่จบไป เขาก็เรียนโปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับเรียนแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในการไปแข่งขันหุ่นยนต์นะครับ ลองดูอีกโปรแกรมหนึ่ง อีกคู่หนึ่งนะครับที่พี่ รุ่นพี่เขาเรียน เห็นไหมหุ่นยนต์ต่างกับเมื่อกี้ไหมต่างกัน อันนี้ก็เป็นการเขียนโปรแกรมใส่ตัวหุ่นยนต์เหมือนกันทำให้หุ่นยนต์ทำภารกิจได้ เป็นการออกแบบ นะครับเป็นการออกแบบโปรแกรม อันนี้ที่ใช้ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ซึ่งโรงเรียนเราได้ไปแข่งทุกปีที่มีการแข่งขันแล้วเราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมาโดยตลอด อยากเล่นไหม ไหนใครอยากเล่นเขียนโปรแกรมเป็นยกมือ งั้นตั้งใจนะครับครูจะคัดเลือกคนที่ทำได้ดีที่สุดถ้ามีการแข่งขันครูก็จะเอาไปรางวัลไปเลยนะครับ เราพรุ่งนี้เราจะเล่นที่แล้ว รับไป เมื่อได้อุปกรณ์ไปแล้วลองเช็คดูที่ว่าอุปกรณ์ได้ครบหรือไม่ครบ นะ อันดับแรกต้องมีตัวสำหรับจับมอเตอร์2ชิ้นมีครบไหม ยังไม่มีแบตเตอรี่เดี๋ยวแบตเตอรี่ไป มีไหมครับ2ชิ้น มีกี่ชิ้น ชิ้นเดียวรับนี่ไป1ชิ้น แบตเตอรี่กลุ่มไหนยังไม่ได้แบตเตอรี่ ได้ยัง ได้แบตเตอรี่ไหม ได้แล้วกลุ่มไหนยังไม่ได้แบตเตอรี่ เมื่อทุกคนได้เรียบร้อยแล้วทุกคนดูบนจอนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกคนดูบนจอ เราจะมาเรียนรู้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ก่อนว่าบอร์ดมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งบอร์ดนี้สำคัญนะครับ ทุกคนดูบอร์ดนี้ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์หรือบอร์ดที่เราจะเขียนโปรแกรมใส่ลงไปในแผงวงจรนี้นะครับ ว่าแต่ละบอร์ดประกอบด้วยอะไรบ้างแต่ละส่วนนะครับ ดูส่วนแรกเลย ดูที่เหมือนไหม ส่วนนี้ เรียกว่าบอร์ด Input สำหรับไว้โหลดโปรแกรมเข้ามาในตัวบอร์ด นะครับลองดูซิเหมือนไหม เหมือนนะลองดูทีละตัวทีละจุดลองดูเลย ตัวต่อมาสังเกตนักเรียนดู ทางพวกนี้เราจะเรียกว่าพอร์ตเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก เชื่อมต่ออะไรได้บ้างทุกคนดู อันดับแรกเลย อันนี้สำหรับเชื่อมต่อกับมอเตอร์มีทั้งหมดอยู่8ตัวดำ4ตัวขาว4ตัว จะเชื่อมอันไหนก็ได้จะต่ออันไหนก็ได้นะครับ ที่มอเตอร์มันจะเป็นซ็อกเก็ตขาวๆแบบนี้ นะครับมันจะเป็นขาวๆเราสามารถจับมาต่อกันได้เลยจะใส่ช่องดำก็ได้ช่องขาวก็ได้ แต่ถ้าเรียนเลือกใส่ช่องดำก็ต้องเลือกดำทั้งหมดถ้าเลือกใส่ช่องขาวก็ต้องใส่ช่องขาวเหมือนกันเข้าใจนะครับ ดูข้อต่อมา มันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับสวิตช์ ใกล้ๆสวิตช์มันจะมีช่องสำหรับใส่สายที่มาจากแบตเตอรี่ นะครับเพื่อป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไปยัง แผงวงจร นะครับ เห็นยังเห็นแล้วนะดำสีแดงนี่ขั้วอะไร สีแดงขั้วบวกนะครับสีดำขั้ว อย่าตอบผิดนะครับตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายบอกว่าเป็นบวกกับลบเห็นไหมครับ มีบวกกับลบนะถ้าตอบผิดยังไงเกิดอะไรขึ้น ช็อตแล้วเกิดอะไร บอร์ดเสียบอร์ดไหมนะครับบอร์ดเสียบอร์ดไหม เพราะนั้น วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าหุ่นยนต์เราประกอบด้วยอะไรบ้างบอร์ดเราทำอะไรบ้างเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ขึ้นไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมก่อนเลย นะครับเรียนรู้การใช้โปรแกรมว่าโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนในหุ่นยนต์เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราเขียนโปรแกรมเสร็จ เราจะ โหลดโปรแกรมเข้ากับตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เราก็จะทดลองว่ามันทำงานได้ตามที่เราเขียนโปรแกรมสั่งงานไว้หรือเปล่าเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พวกเราขึ้นไปที่ห้องคอมพิวเตอร์เพื่อไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมนะครับ นักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้การส่วนประกอบของหุ่นยนต์ไปแล้วที่เราจะใช้เขียนโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การใช้โปรแกรมภาษา Logo Blocks กันนะครับในการเขียนโปรแกรมสั่งงานหุ่นยนต์นะครับว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่การติดตั้งโปรแกรมเลยทำไมครูต้องให้นักเรียนติดตั้งโปรแกรมเอง เพราะว่าบางคนจะได้ไปเรียนเพิ่มเติมที่บ้านได้ ในบ้านใครมีเครื่องคอมพิวเตอร์บ้างครับยกมือ มีคนเดียวสองคน นะครับสองคนไม่เป็นไรบ้านใครมีโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็ได้นะโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับเอามือลง เผื่อบางคนอยากจะกลับไปฝึกฝนที่บ้านก็เอาสามารถเอาโปรแกรมนี้ไปติดตั้งคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้โน้ตบุ๊กที่บ้านได้ไปฝึกการใช้เขียนโปรแกรมนะครับ คือครูถึงให้พวกเราได้ติดตั้งโปรแกรมเองนะครับจะได้เป็นทดลองดูเลยทำยังไงที่หน้าจอนะครับให้ double click ขึ้นมาเลย double click ขึ้นมา มันขึ้นมาปั๊บให้ตอบอะไร yes
Yes.
นะครับ ตอบ yes ตอบแล้วรอนิดนึงเดี๋ยวมันขึ้นใจเย็นไม่ต้องรีบมาแล้วเจอขึ้นหน้าต่างเหมือนครูไหม เหมือนหรือไม่เหมือนแต่ใครเหมือนยกมือ ตรงนี้ไม่ได้ใหม่ดูสิ ให้ double click เธอไม่ double click เอาใหม่เนี่ย double click สองครั้งเร็วๆตอบ yes ตอบ yes ได้แล้วทำไงต่อมีคำว่าอะไรอยู่ next next แปลว่าอะไรถัดไป ไปต่อเลยเอาคลิกคำว่า next คลิกคำว่า next เลยนะครับแล้วก็ next ต่อไปอีกมันชื่อโปรแกรมนะครับคลิก next ต่อเลย เสร็จแล้วสังเกตเห็นไหมมันจะมีคำว่าอะไร iBox 3 อันนี้ก็คือชื่อโปรแกรมของมัน iBox T iBox 3 นะครับเอาคลิก next ต่อไป ง่ายไหมการติดตั้งโปรแกรม ง่ายไหมมีอะไรอีก มีคำว่าอะไรมันจะขึ้นแถบสีน้ำเงินไปให้เนี่ย install นะ install ถ้า cancel แปลว่าอะไร ยกเลิกเราจะยกเลิกไหมล่ะไม่ยกเลิกเพราะนั้นเราคลิกอะไร install ตรงกลางเลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะโหลดโปรแกรมแล้วติดตั้งโปรแกรมให้เรา มายังมาแล้วครับเริ่มมาเห็นไหมเหมือนจอไหม เหมือนแล้วไหนใครเหมือนยกมือโอเคดีมาก 100% เพราะนั้นเรียบร้อยเรียบร้อยทำยังไงเมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็ โค้ชปิดเราปิดโปรแกรมออกไปก่อน โอเคทุกคนเมื่อเข้าเว็บไซต์โรงเรียนได้แล้วถ้าเกิดมันขึ้นบอกว่าตรงนี้มันจะมีคุกกี้กินได้เปล่าคุกกี้ นี่คุกกี้อินเทอร์เน็ตไม่ใช่คุกกี้ขนมนะคลิกคำว่าอะไรครับยอมรับ ยอมรับนะมีไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไร ถ้ามีแล้วคลิกคำว่ายอมรับเลยนะครับ
เออ
ลองดูครูลงสื่อการเรียนการสอนให้พวกเราได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ ภาษา Logo Blocks เนี่ยอยู่ตรงไหนทุกคนดูตรงนี้เผยแพร่นวัตกรรมเห็นไหมครับตรงนี้การใช้โปรแกรม Logo Blocks เห็นไหมครับลองคลิกเข้าไปดู ลองคลิกเข้าไป เห็นไหมเป็นอีบุ๊กแล้วหนึ่งเรื่อง ไม่เป็นไรปิดกากบาทออกไปก่อน คลิกใหม่เปิดใหม่ ได้ยัง ขยายใหญ่ขึ้นได้เปล่านักเรียนสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วหมุนเมาส์หมุน เมาส์ได้หรือ มันมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเปิดเป็นอีบุ๊กเปิดได้เปิดอ่านได้เลย นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนได้นะครับเหมือนมันเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ที่อยู่ในเว็บไซต์โรงเรียนเรา น่าอ่านไหม น่าอ่านไหม สามารถขยายใหญ่ได้นะครับนักเรียนก็สามารถขยายใหญ่ได้ เพราะนั้นเธอสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องการเขียนโปรแกรม อันนี้คือเล่มที่หนึ่งที่ครูลงมาให้พวกเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Logo Blocks ปิดตรงนี้ก่อนปิดต่อก่อนมีตัวหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ เวลาปิดทุกคนดู สังเกตไหมข้างบนเนี่ยมันจะมีแท็บอยู่2แท็บ ใช่ไหมครับดูบนจอก่อนมี2แท็บนะแท็บแรกเป็นแท็บเว็บไซต์โรงเรียนที่เราเปิดแท็บที่2เป็นอีบุ๊กที่ครูสร้างขึ้นมา ปิดกากบาทออกซะ มันจะกลับมาหน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับมีสื่อตัวที่2เห็นไหมตรงนี้เป็นรูปหุ่นยนต์เรียนรู้หุ่นยนต์มีไหมครับ เอาคลิกเข้าไปดูที่มันคืออะไร ตัวที่2นะครับก็คือสื่อเรียนรู้หุ่นยนต์รู้ทันเครื่องจักรกลในปัจจุบันใช้เครื่องจักรกลที่ใช้หุ่นยนต์หมดแล้วนะ อนาคตข้างหน้าคนใช้แรงงานอาจจะตกงานก็ได้เพราะว่าเขาใช้หุ่นยนต์ในการควบคุมในการทำงานหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นอีบุ๊กเหมือนกันนักเรียนสามารถเปิดไปทีละหน้าได้ นะครับ เห็นไหมเขากำลังประกอบหุ่นยนต์เหมือนเราไหม เหมือนกันนะครับเรียนรู้เหมือนกันทำเหมือนกัน นะครับ ไหนใครเปิดได้แล้วยกมือ โอ้ดีมากใช้ได้เอามือลง อ้าว วันนี้หมดเวลาแล้วเพราะนั้นก็เดี๋ยวให้ ปิดเครื่องปิดโปรแกรมแล้วก็ชัตดาวน์เครื่องนะครับถ้าใครจะเรียนรู้ถ้าที่บ้านมีคอมพิวเตอร์ สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้ โทรศัพท์เปิดได้ไหม ได้ไหมครับได้โทรศัพท์ก็ดูได้เปิดในโทรศัพท์ดูได้เลยนะครับไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้คือกลับไปเรียนรู้2โปรแกรมนี้สื่อ2ตัวนี้ที่ครูลงไว้ในเว็บไซต์นะครับกลับไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย ปิดโปรแกรมครับปิดโปรแกรม